สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับกับโยพันล้าน channel อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่แพลนปูนนะครับ ธรรมชาติ ดูแล้วสบายตา อันนี้เป็นดอกอัญชันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเป็นบรรยากาศบริเวณ แผ่นปูนที่ทำงานของผมนะครับเพื่อนๆ รอโหลดปูนอยู่เนาะ อ่าและตอนนี้ก็ กำลังจะไปส่ง ปูนที่หน้างานนะเพื่อนๆเนาะ ตรงแยกรัชดา ตอนนี้รถติดไฟแดงอยู่ตรงแยกพระรามเก้านะครับ นี่ก็ถึงหน้างานนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะฮะ เอาปูนมาเทใส่พ็อกเก็ต เอารถแมคโครยก ไปเท เป็น เห็นเขาบอกเป็นสระน้ำนะเพื่อนๆ ของโรงแรมบางกอกซิตี้ พอเทเสร็จปั๊บ ก็ได้เวลากลับไปที่แผ่นปูนนะเพื่อนๆเนาะ กลับไปรอรับ งานอีกเที่ยวหนึ่ง อันนี้เป็นทางเข้าแผ่นปูนเนาะ อยู่พระรามเก้าซอยยี่สิบเอ็ด ในซอยนี้จะมีแผ่นปูนเพียบเลยเพื่อนๆ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ หรือ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามากดติดตามกด ชมคลิปของผมนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ